สบ,บายดีทุกทุกคนตื่นเช้ามาห้ากับไปหน้าแต่เช้าเลยเนาะพี่น้องเข้ากี้รถจกักรไปปล่อยควายเนาะหน้าเข้ากับยู่ไก่บ้านประมาณทรงรักเนาะทุกคนเนาะมือนี้แม่ให้เข้าไปปล่อยควายทุกคนขี่รถจักรไปผู้เดียวนะพี่น้องเนาะตอนเช้าเช้าสวัวกดีกำลังเชื่ขึ้นเนาะพี่น้องเส้นทางไปหน้าเข้ากับประมาณนี้เลยนะทุกคนเนาะ เขากับคุ้มแพ้มัน,นพี่น้องนะมันหนาวมาฮอดแล้วเาก็ลงกยางไปปล่อยควายเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮากับมาฮอดหน้าเล้ยวนาะพี่น้องอันนี้กันเทงเนาะเทงเมฆเท้าเฮ้าอันนี้คือขาอเป็ดเฮ้ากับยางไปป้อยควายยู่พุ่นเดินเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ควายนะ้อยเขาเองเนาะพี่น้องเนาะมาหากินเ้าะ เวินกำลังขึ้นพี่น้อง <c ười> มีเห็นแต่เดินมีเห็นแต่หึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีได้มาหาพจนมีแต่เมฆเท้ามาป่อยแต่ละมือมือนี้พอดีว่าเมฆเท้าพจนมีว่างเข้าก็เลยมาป่อยควายเทนเนาะบรรยากาศตอนเศรา้าๆอยู่หน้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเข้ากับชี้างไปป้อยควายเนาะพี่น้องตะเวนเงียบลงขึ้นควายเข้ากับยุ่ฮันเนาะทุกคนเนาะควายสามแม่ใหญ่เนาะ ยิ๋ยเส้าสล่อปวยไ้กันแะพี่น้องเทากับปอยวายเอามือข้างนึงเนาะพี่น้องหนข้างนึงจะจับตัวศับท่ายนะใส่มือข้างเดียวปอยวาย โจงนี้ก็คือห่อนโจงปล่อยงูปล่อยควายลงทงแล้วนาะพี่น้องห้าวกับป่อยจำเข้าเลยห้าไม่ได้พูชื้อเนาะมื่อแรกมาห้ากับไปหามาพูนะทุกคนนะหาปล่อยปลาไว้เนาะทุกคนเนาะบ่ได้พูบ่ได้เลี้ยงยามนี้มีแต่ห้าไปหามาไว้นะทุกคนแบบว่ายามันไปไกลโจงนี้ปล่อยแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องบัดนี้ห้ากับป่อยให้มันไปหากินเนาะพี่น้องเนาะยามนี้ฮอดยามปล่อยงูปล่อยควายแล้วนะพี่น้องเนาะ แล้วตอนแรกเขาก็จังสีหามาพุเนาะพี่น้องเนาะอื้อพ่นกระกร้องง่ายรักง่ายเดี๋ยวเขากับเอาไปเสื้อฟุ้นนี่กันเอ้าไปเสื้อพักเนาะพี่น้องเนาะให้มันกระแดงบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่หน้าพี่น้องอากาศดีแห้ง โซงนี้ก็อากาศสีหนวแวหน,หน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะปล่อยควายแล้วแล้ววันนี้เฮากะสีกลับสีเมื่อเฮือ์ดเพื่นนะนนะทุกคนเนาะปล่อยควายแล้วนะเขากะสีเมื่อไปห้องเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะตื่นเช้ามาเขาก็แล่นมาปล่อยควายอยู่หน้าแล้วก็กลับเมื่อไปห้องเฮ็ดเนานะ น้ำภายหน้าเฮาพี่น้องหน้าอีโพเท้าหน้าไม้เนาะทั้งควายน้อยเฮาควายน้อยเฮาก็4โตพี่น้องรวมควาย,ย,วายทั้งหมดตอนนี้ก็7ตเนาะ น้ำผายอยู่หน้าพวกเท่าทุกคนเนาะ มาหอดเทงแล้วกัเกือเป็ดก่อนนะทุกคนเนาะต่อมาก็าเกือเป็ดน้เพี่น้องเป็ดไม่มีอยู่หกตัวเป็ดลาดเกิดเป็ดแล้วก็ปล่อยแบรนนะเพ,พี่น้อง ลอยแบ่แล้วเมื่อเนาะพี่น้องวันนี้เนาะ <c oughs> เริ่มสายแล้วตะเวนขึ้นสูงเลยเ <c oughs> มื่อทางนี้เนะพี่น้องเนาะนี้เป็นทางเมือ <c oughs> เม่อรถเทาแม่นาจอด้หนาไอเนาะทุกคนเนาะ ประตูเท้าหน้าเดินทางกัน แลวัางทางมือแว้เก็บมาก,กระดูกพี่น้อง ไอ้น้อยนึงพี่น้องเนาะพอดีว่ามันท่านได้ชุกลายพี่น้องเยอืยม,มต่อมาเข้ากับมังเพ็ดนะทุกคนตอนนี้มันจะมียุง่งเห็ดแล้วเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพลงเท่านี้เนะทุกคน,กคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปด้วยบาย